ดอกฟ้า Unbox
สนับสนุนรายการโดย TOTAL เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการดอกฟ้า Unbox พบกับดอกฟ้านุ่นอีกเช่นเคย วันนี้ดอกฟ้านุ่นจะมา unbox เป็นสินค้าอะไรเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะมา unbox ในวันนี้ก็คือ เครื่องวัดระดับเลเซอร์ของ TOTAL นะคะ มีทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียว ตัวนี้เป็นเลเซอร์สีเขียว ภายในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ตึงตึงตึง นี่ อย่างแรกเลยที่เราเห็นก็คือเครื่องวัดระดับ TOTAL ซึ่งหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างที่สองเป็นสาย USB นะคะ หัวเป็น USB แล้วก็สายเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีถ่านเป็นของยี่ห้อ TOTAL นะคะ 2A ทั้งหมด 4 ก้อนเป็นถ่านที่ใช้แล้วหมดนะคะ ไม่ใช่ถ่านชาร์จ เราไม่สามารถชาร์จแบตได้ แล้วก็มีเขาก็จะมีสายเป็นสายสะพายมาให้ แล้วก็มีที่ล็อกให้ทั้งสองด้านนี่ คือไว้เราหนีบกับตัวกระโปรงกระเป๋า นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองล็อกให้ดู นี่ก็จะได้ประมาณนี้ วัสดุเขามีความแข็งแรงคงทน เราปล่อยไปเสร็จแล้วก็จะมีแว่นตา ซึ่งเป็นแว่นตาที่มีเลนส์สีเขียว เอาไว้เรามองเห็นเลเซอร์นี่ และที่สำคัญเขาก็จะมีคู่มือการใช้งานของทั้งตัวเลเซอร์สีเขียว แล้วก็เลเซอร์สีแดง ซึ่งถ้าหากใครไม่เข้าใจหรือว่ายังไงข้างในเขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้เนี่ย เราก็เปิดดูตามเรื่อยๆเลยนี่ และที่สำคัญนะคะที่เขาจะแถมมาให้เราใบรับประกันสินค้าจาก TOTAL นะคะ บัตรรับประกันคุณภาพ 1 ปี ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการเคลมของหรือซ่อมสินค้าของ TOTAL นะคะ ให้ส่งมาตามที่อยู่นี่ ที่เราจะมีข้อมูลหรือที่อยู่ให้นะคะ แล้วก็ ข้างบนเนี่ยให้ส่งมาถึงที่บริษัท ส่วนที่2จะเป็นของลูกค้าที่เก็บเอาไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานของเครื่องวัดระดับเลเซอร์สีเขียวกันดีกว่า หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นตัวใหญ่ๆ เครื่องตัวนี้สามารถหมุนได้ 360 องศา ตัวหมุนตัวนี้ทั้งสองด้าน เวลาเราปรับ เลเซอร์อย่างเงี้ย เราก็ต้องค่อยๆหมุน ตรงนี้จะเป็นช่องสายเสียบชาร์จนะคะ ที่เขาแถมมาให้เรารูก็จะประมาณนี้ ส่วน ช่องนี้จะเป็นช่อง ใส่ ถ่านนั่นเอง ซึ่งวันนี้นุ่นได้เตรียมถ่านมาแล้วเดี๋ยวนุ่นจะเสกมันออกมา กริ้งถ่านของเราก็ ออกมาแล้วนี่ไง ซึ่งเจ้าเครื่องตัวนี้จะใช้ถ่านทั้งหมด4ก้อนนะคะ เป็นขนาด 2A เราก็เสียบเลย ค่อยๆใส่ไป นี่แล้วเราก็ปิดฝา ปึ๊บปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด ซึ่งถ้าเราจะเปิดเราก็หมุนไปที่ on หรือ นี่เลเซอร์ของเราก็จะเปิดแล้ว3จุดตรงเนี้ยอาจจะสงสัยกันนะคะว่ามันคืออะไร3จุดตรงเนี้ย คือเวลาเราปรับ ระดับน้ำ ตรงกลางเนี้ยมันจะเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางระดับน้ำให้เราค่อยๆหมุนอย่างเงี้ยค่อยๆหมุนให้มันอยู่ตรงกลาง นี่ หมุนได้ทั้ง3จุดให้มันอยู่ตรงกลาง เมื่อไหร่ที่ระดับน้ำมันไม่อยู่ตรงกลางเนี่ย เห็นไหมเลเซอร์มันก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นมานะคะ ปุ่มตัว H ตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มแสงเลเซอร์ ตัว H เนี่ยเป็นปุ่มเลเซอร์แนวนอน ถ้าเรากด1ครั้ง เลเซอร์มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียว มีลักษณะเป็นแนวนอน เลเซอร์สีเขียวเนี่ยจะเห็นชัดเพราะว่าเหมาะสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง ซึ่งถ้าเราใส่แว่นที่เขาให้แถมเรามาให้เนี่ย มันก็จะเห็นชัดขึ้นไว้ป้องกันตาเราด้วย ใส่เลย ถ้างั้นใส่เลยดีกว่าแสบตา ตัว V คือเป็นปุ่มเลเซอร์แนวตั้ง นี่ ตัว V ถ้ากด1ครั้งจะเป็นปุ่มเลเซอร์แนวตั้ง กดอีก1ครั้งเลเซอร์ก็จะไปอยู่ที่ด้านหลังเรานะคะ เลเซอร์สีเขียวเนี่ยจะมีทั้งหมด5เส้น6จุด เส้นที่1คือเส้นแนวนอน ตัว V กดครั้งที่1จะขึ้นมาเป็นเส้นแนวตั้ง กดครั้งที่2มันก็จะไปโผล่ด้านหลังของเรา เส้นที่3คือด้านหลังของเรา และเส้นที่4เส้นที่5คือกดครั้งที่3นี่ทั้งบนทั้งล่าง กดครั้งที่4ก็คือ ปิดเส้นของเรา และปุ่มนี้นะคะไอ้ปุ่มยึกยือเนี่ยรูปร่างมันเรียกว่าอะไร แต่นุ่นเรียกว่าปุ่มยึกยือ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่แสดงถึงเลเซอร์ ถ้าเรากดครั้งหนึ่ง เลเซอร์มันก็จะอ่อนลง แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเลเซอร์มันก็จะเข้มขึ้น โดยเฉพาะการถ้าเราใส่แว่นสีเขียวเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนเลยว่าเลเซอร์มันเข้มขึ้น แสงเลเซอร์ตัวนี้จะยิงได้ไกลถึง30 เมตร ตัวนี้หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ และเมื่อเราไม่ใช้งานเราก็แค่กดหมุนปิด นี่ เครื่องของเราก็จะปิดแล้วทันที เครื่องเลเซอร์รุ่นนี้นะคะ ค่ากันความชื้นและฝุ่นอยู่ที่ IP54 ถ้าเป็นแสงปกติเนี่ยจะใช้งานต่อเนื่องได้ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าเราเพิ่มแสงการใช้งานต่อเนื่องของเราก็จะลดลง เครื่องวัดระดับ TOTAL LASER สีเขียวเนี่ยนุ่นได้ unbox จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเครื่องวัดระดับเลเซอร์สีแดงกันต่อดีกว่าค่ะว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงบ้าง ตึงตึงตึง นี่ อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันเลย ตัวเครื่องเหมือนกันต่างกันแค่สีตรงฐานที่เราหมุนระดับน้ำเลเซอร์สีเขียวจะเป็นสีดำเลเซอร์สีแดงตัวฐานของมันจะเป็นสีเขียว แล้วก็เขาก็จะมีสาย USB มาให้เหมือนกันนี่เหมือนกันเลย มีสายสะพาย1เส้น เอาไว้เกี่ยวกับกล่อง มีถ่านของ TOTAL 2A ทั้งหมด 4 ก้อน มีคู่มือการใช้งานที่เขามีมาให้เนี่ยคือเหมือนกันหมดเลย แต่ที่ต่างกันเนี่ยก็คือแว่นของเลเซอร์สีแดงก็จะเป็นสีแดง นี่ใส่แล้วดูเก๋ๆ นี่ เห็นไหมคะ เลเซอร์สีแดงเนี่ยจะเป็นแว่นสีแดง ส่วนเลเซอร์สีเขียวเนี่ยจะเป็นเลนส์สีเขียวเห็นไหมความต่างของมันนี่แว่นสีเขียวเนี่ยต่างกันกับสีแดงยังไงก็คือเลนส์สีเขียวเนี่ยจะทำให้เห็นแสงเลเซอร์ชัดขึ้น ถ้าเป็นแสงเลเซอร์สีเขียว แต่ถ้าเป็นแสงเลเซอร์สีแดงจะทำให้เห็นแสงเลเซอร์สีแดงชัดขึ้นเหมือนกันนี่ความต่างมันอยู่ที่แค่ตรงนี้เองแสงเลเซอร์สีเขียวกับแสงเลเซอร์สีแดงสำหรับวันนี้ดอกฟ้านุ่นก็ได้มา unbox ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ อยากให้นุ่น unbox สินค้าอะไรก็ติดต่อมาได้เลยที่ทางเพจหรือว่าเม้นใน YouTube ไว้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นุ่นไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย